นี่ โอ้ ไหนวะเนี่ย
ไฟฟ้ารังเกียจเหรอ
กิน
ไฟฟ้ารังเกียจ
ให้พี่กินบ้างดิ
ทำสัญลักษณ์ไว้เลย
ไม่กระต่ายเลยเหรอ
เออเหนื่อยจะ เป็นไง
อร่อย
ไปเดิน
ชื่นใจ
สดชื่นไหม
มันน่าจะอยากเล่นอีกเลย
เล่นอะไรอุ้ยน้ำฝนได้อะไรคะเนี่ย กุ้งอุ้ยเก่งจังเลย ข้าวหอมดูดอีกไหม ดูดน้ำอีกไหม
หนูอยากเล่น
ไปดูดน้ำปะนาโนโนบี น้องค่ะ อ่ะไปทิ้งข้าวหอมไว้นี่แหละ
ไม่เป็นไรกลับบ้านไปค่อยไปจัดตู้เลี้ยงมัน
เดินดิรถเราจอดอยู่ตรงนู้นจำได้ไหม เนี่ยเดินมาทางนี้ตรงนั้นมันมีรถ
บีอย่าวิ่งตัดรถ
นี่เดินทางหน้าสิลูก น้องรถเราอยู่ตรงนี้